สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาสวนพี่น้อง มาเห็น มาเห็น นานะ นี่ขนาดเพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จไปใหม่ๆเด้พี่น้อง หญ้าบ่มีแล้วตามคันนานะ หญ้าก็เริ่มหมดแล้วพื้นที่ก็เริ่มแห้งแล้วนะพี่น้อง อันนี้มีงัวอยู่นะครับแต่บ่แม่นงัวของลุงเบิ้มดอก เป็นงัวของน้อง งัวอยู่สี่ตัวนะพี่น้อง หญ้าก็เริ่มสิหมดแล้ว แต่มาเบิ่งงัวอีกฝูงหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นญาติๆคือกันนะพี่น้องงัวอยู่ประมาณ อ่างัวอยู่เก้าตัว ลูกผสมบราห์มัน พี่น้องสังเกตนะครับ งัวฟาร์มนี่สิบ่มีสายเนื้อสิบ่มีสายชาโลเล่หรือว่าแองกัส สายยุโรปเลยนะครับนี่หญ้าก็หมดแล้วพี่น้อง นี่ก็รอนะครับงัวฝูงนี่ก็รอรอราคา ถ้างัว อ่าเป็นราคา เพิ่นก็สิปล่อยนะครับ เพราะว่าบ่มีคนเลี้ยง มีตั้งแต่ อ่ามีตั้งแต่ตา ส่วนลูกๆก็กรีดยางนะพี่น้องบ่ค่อยมีเวลาดูแลนำ นำตาเพิ่น เบิ่งพี่น้องครับ หญ้า แห้งหมด แล้วขึ้นไปฝั่งนั้นก็จะเป็นภูเขานะครับภูเขานั่นก็สิมีหญ้าเพก เริ่มหาหญ้ากินยากแล้วพี่น้อง ขนาดเดือนธันวาได้นี่ครับ แต่มีงัว ตายไปแล้ว สองตัวนะพี่น้องผอม อันนี้แปลงหญ้าของลุงเบิ้ม ปลูกไว้ สู้กับ อ่าหน้าแล้งนะพี่น้องสู้กับภัยแล้ง ทยอยปลูกไปนำ สงสารแต่พี่น้องที่เพิ่นบ่มี อ่า แปลงหญ้าเนาะ ก็บ่มีน้ำที่สิหดหญ้านั่นนะ เพิ่นก็เลยบ่มีแปลงหญ้าเลยบ่ได้ปลูกนะพี่น้อง เลี้ยงแบบไร่ทง ก็บ่ฮู้กันว่าปีนี้ สิเป็นจั่งใดอีกนะครับ แต่ส่วนปีที่แล้วนั่นก็ สงสารงัวนะพี่น้อง แต่ปีนี้ก็เริ่มแล้วสองตัวแล้ว ก็ฟังเบิ่งช่วงเดือน อ่า กุมภามีนาพี่น้อง ช่วงที่แล้งสุดๆเนาะบ้านเฮา แต่งัวก็ขายดีนะพี่น้อง แต่บ่ อ่า บ่ บ่ถึงกับว่าแพง ก็ยังคือเก่าอยู่แต่ว่างัวนั่น อ่า ได้ขายตลอดนะครับ นี่หญ้าของลุงเบิ้ม ปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับ บ่ได้ปลูกทีเดียว อ่า เวลาเกี่ยวย้านเกี่ยวบ่ทันพี่น้อง ใส่ขี้งัวใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้านะครับ ช่วงนี้